เริ่มแรกนะคะก็จะใช้รองพื้นของศรีจันทร์นะคะ เบอร์หนึ่งศูนย์สี่ วันนี้จะขอใช้กับฟองน้ำนะคะ อันนี้ไปชุบน้ำมาแล้ว ก็แต้มห้าจุดนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ของ L'Oréal Paris นะคะ แล้วเราก็จะใช้ จะมาทาแก้มกันนะคะ มันเป็นลิปติ้นที่มันทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากเลย ซึ่งสีนี้สวยมาก อันนี้เราใช้ของ Baby Bright นะคะ เบอร์ศูนย์ห้า สี Smoke Salmon เราจะให้ดูสีมันนะคะ น่ารักมาก คือดูนะ อันนี้ก็คือแบบใช้มือแทบๆๆไปเลยนะคะ โอ้ยแบบอุ๊ย แดงไปเป้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ใจเย็นนะคะ เพราะเดี๋ยวเรา จะตบแป้งทับแล้วเราก็ต้องอยู่ทั้งวัน เพราะว่าเราไม่ได้ทา แบบฝุ่นทับไปอีกนะคะ เราอยากได้แบบ ทีเดียวจบปึ้ง จากนั้นนะคะ ที่เราแบบที่มันติดติดที่มืออยู่เนี่ย ก็เอามาลงตรงปลายจมูกเบาๆนะคะ ให้เหมือนเป็นแบบอุ๊ย เลือดฝาดเบาๆ แล้วก็เอานี้นะคะ มาทาปากด้วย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  จากนั้นนะคะ เราก็มาทาแป้งฝุ่นกันนะคะ อันนี้เป็นของศรีจันทร์นะคะ เป็น translucent powder ชอบแป้งมาก คือมันคุมมันได้ดีนะคะ แบบเหมาะกับแบบ อากาศประเทศไทย คือต้องเคาะมันลงมาที่พับมันนิดนึงนะ มันจะได้ ติด นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเป็นตูดลิงอยู่ นี่เห็นไหมทุกคน พอเราลงแป้งไปคือมันแบบผิวแบบเนียนมาก เหมือนมีแบบว่าฟิลเตอร์ครอบหน้าอยู่อะไรอย่างงี้ ให้กดๆนะคะ แล้วก็เน้นย้ำบริเวณที่แบบว่าเราลง สีแก้มลงไป มันจะได้ไม่มัน แล้วก็พวกช่วงกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเราตอนแบบผมมันมาปิดเงี้ย ผมมันจะมันง่ายเวลาผมมันปกหน้า เพราะฉะนั้นก็คือจะเน้นย้ำตรงแบบว่าช่วงกรอบหน้าค่ะ เราก็ต้องเคาะๆด้วย ผิวก็คือดูสวยมากแบบ ดูดิ พอเราลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเขียนคิ้วกัน เพราะว่าตอนนี้คิ้วแบบว่างงงวยมาก เราก็ใช้ตัวเดิมนะคะ คือชอบมากนะคะของมิสทีน คือเราใช้ตั้งแต่ยุคแบบว่าดึกดำบรรพ์เลยตั้งแต่เด็กๆเลย ที่แบบว่าเริ่มแต่งหน้าก็คือใช้อันเนี้ย มานะคะ เราก็มากรอบหน้านิดนึง อันนี้เราจะไม่แบบว่าเยอะมากนะคะ เราจะทำแค่ตรงจมูกพอเบาๆ มาส่วนของตาบ้างนะคะ วันนี้ใช้ palette นำเสนอ palette อันนี้มากเลยของ MEILINDA นะคะ ไม่รู้ว่า Eve and Boy มันจัดโปรลดอยู่หรือเปล่านะคะ นี่ อันนี้ใช้ รุ่น Cookie and Cream นะคะ เขามีสามรุ่นมั้ง จะมาเริ่มที่สีแรกนะคะ จะใช้สีนี้ ด้านไหนดี จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสี คาราเมล นี่ ออกส้มๆ เบาๆ มันจะได้อินกับสีแก้มเรานะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องวิงหางออกไปหรือว่าแบบเกลี่ยให้ฟุ้งนะคะ อยู่แค่ตรงนี้พอ อยู่แค่นี้ แล้วก็ลงตาล่างด้วย นี่นะคะ ได้ตาประมาณนี้ ที่จริงใครแบบอยากได้แบบใสๆแค่นี้จบออกจากบ้านเลย แต่ว่า เราต้องแบบนิดนึงนะ นิดนึง จากนั้นนะคะก็จะมาใช้สี แครกเกอร์นะคะ ที่สีเข้มขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลเข้มอันนี้ นะคะ มาลงตรงหาง เหมือนคัดเบ้าแต่ว่าเราไม่ต้องคัดเบ้าให้มันกว้างมาก ให้มันอยู่แค่ ปลายตา แล้วก็ไม่ต้องวิงหางให้มันแบบเยอะมากนะคะ ให้มัน อยู่ในพอดีตาอย่างเงี้ย แค่ทำให้ตามันกว้างออกไปนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องแบบวิงมาแบบ ขนาดนั้น แล้วก็เชื่อมกับตาล่างนะคะ แต่ว่าคงตรงตาล่างเนี่ยเอาแค่ตรงหางพอ ไม่ต้องแบบมาทางตาเหมือนตอนสีส้มอันแรก เห็นไหมคะ ตาสองข้างจะเห็นความแตกต่างเลย คือตาเนี้ยก็คือจะดูแบบ ดูไม่มีอะไรอะ เห็นปะ อันนี้ก็คือตาดูแบบมีแสงและเงาขึ้นมา เห็นไหม ลง สีนี้นะคะ ใน palette นี่แหละ เห็นไหม สีที่มันเป็น shimmer อันใหญ่ๆเลย คือแบบสีสวยมาก คือมันจะเป็นแบบ ดูดีทุกคน เอามาลงตรงช่วงกลางตานะคะ ดูค่ะทุกคน คือพอเราแถบอย่างนี้แล้วนะคะ ตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลางแล้ว แล้วเราค่อยแถบแถบให้เป็นวงกว้างขึ้น แต่ว่าเน้นช่วงตรงกลางอยู่ นี่เห็นไหมทุกคนตามันจะดูมีอะไรขึ้นมาเลย เห็นปะที่สำคัญนะคะ ก็เอาสีเมื่อกี้สีเดิม ใช้มือนี่แหละทุกคน มาลงตรงนี้ด้วยให้ทำตาแบบอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยแบบ มาลงตรงนี้ นี่นะคะ เห็นไหม ตาก็จะดูแบบมีอะไรขึ้นมาอีก เห็นไหม เราเพิ่มระดับความมีอะไรขึ้นไป สุดท้ายนะคะ เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้ใช้ Ink Laster ของ MEILINDA เหมือนกันเนี่ย วันนี้คือแบบ lover ใหม่เหมยลินเหมยลินดามาก อันนี้เป็น gel liner นะคะ โดยที่เราเนี่ยจะลากจากตรงนี้ก่อน ถมตรงนี้ให้มันเข้มก่อน จากกลางตานะคะ เราไม่ต้องแบบสุดตา เราเอาจากเริ่มเริ่มจากกลางตาไป แล้วก็ค่อยวิงขึ้นไป นี่นะคะ แล้วก็ชิดโคนตรงด้านล่างตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้ตามันเชื่อมกันต่อไปนะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยจากนั้นนะคะ ก็พอเราปัดมาสคาร่าเสร็จเราก็เอาที่เหลือเนี่ยมา ปัดขนคิ้วให้มันตั้งขึ้นเบาๆ อันนี้ระวังแบบว่าโดนเนื้อหนังมังสานะคะ มันจะเปิดเอา ต้องค่อยๆ ขนคิ้วตั้งเลย เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะก็มาส่วนของลิปกันบ้าง คือพอเราทาเบสตรงนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะใช้สีของ Maybelline New York นะคะ เบอร์ สองเก้าห้า บอกเลยว่ารุ่นนี้ติดทนมากแบบขนาดแบบ ทาแล้วพอกินข้าวมันยังติดอยู่เลย ประมาณนี้นะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ